สวัสดีครับ ผมอู๋ HybridCar นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันที่อู่ไฮบริดนะครับ วันนี้มีนะครับรถ Toyota Alphard นะครับ ที่เราทำ ถอดระบบไฮบริดเสร็จเรียบร้อยพร้อมจะส่งนะครับ วันนี้พาชมนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ ก็คันนี้ลูกค้าเป็น ออยู่ใน สมุทรปราการนะครับ ก็ได้ทำการ โทรติดต่อนะครับ ให้เราไปนำรถนะครับ ลูกค้าเห็นเราจากทาง Facebook นะครับ ให้นำรถมาถอดระบบไฮบริดนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องว่าทำไมลูกค้าคันนี้ถึงถอดนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนอื่นผมก็จะมาแนะนำก่อนว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง อ่าก็คันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย ที่คุยกับลูกค้านะครับ ก็มีการถอดระบบไฮบริดยกเลิกนะครับ ระวางเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัวไมเนอร์นะครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับ เกียร์ ห้า สปีดนะครับ อ่ะก็จัดการ วางเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ห้องเครื่องตัว สองจุดสี่ ธรรมดานะครับ แบตเตอรี่จะย้ายมาอยู่ด้านหน้า ตรงนี้จะปกติจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ส่วนชุดแต่งกันอย่างไมเนอร์ก็จะมีไฟหน้า กระจังหน้านะครับ แล้วก็ กันชนเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัดหมอก แบบกลมนะครับ แล้วก็ <coughs> ด้านข้างจะเป็นสเกิร์ตนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเพิ่มมานะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับทำสีใหม่กันชนหลัง อ่าเดี๋ยวไล่จากด้านหน้าครับ ที่เปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าก็อย่างที่บอกนะครับ สังเกตดีๆตัวไมเนอร์ลูกแก้วจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งของเดิมมันจะไม่เป็นโปรเจคเตอร์นะ กระจังนะครับ เป็นแบบสามขีดแบบนี้นะครับ เป็นหน้าไมเนอร์ อ่ะไล่จากด้านในคันนี้ไม่ใช่ถอดระบบไฮบริดอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าให้เราทำการเพิ่มนะครับ ในส่วนของผ้ายางปูพื้นนะครับ เป็นลายกระดุมนะครับ เราก็เพิ่มให้ลูกค้าอยากได้สีน้ำตาลนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าไม่ใช่เราทำแค่ตัวรถนะครับ เรื่องเบาะนะครับ ลูกค้าก็ให้จัดการ หุ้มหนังใหม่นะครับ
เปลี่ยนเบาะ
อันนี้เป็นหนังเนปป้านะครับ
หุ้มหนัง
อ่าก็คือเป็นแบบเรียบนะครับ สีครีมนะครับ แผงประตูนะครับก็หุ้ม เดิมๆจะเป็นกำมะหยี่นะ อ่ะ ด้านในเข้าไปดูนะครับ
ข้างหลังก็หุ้ม
ประตูสไลด์ใช้งานได้ปกติ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าทำไปแล้วเนี่ย ระบบไฟฟ้าใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับสลูปอะไรก็ใช้งานได้ ก็เหมือนรถปกตินะครับ เพียงแค่ว่าเรายกเลิกระบบออกไปนะครับ ส่วนออปชั่นเดิมเนี่ย ใช้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนตัวที่เป็นตัว เครื่อง สองจุดสี่ Minor หรือ สามพัน Minor ที่เป็นเกียร์ห้าสปีดแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าลูกค้าจะใช้ cruise control ได้เหมือนเดิมนะ cruise control ก็คือเวลาเรา ใช้คันเร่งนะครับก็คือเวลาเดินทางนะครับเราก็สามารถเล่นคันเร่งที่มือได้นะครับก็คือปุ่มตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัว cruise control ตัวนี้ นะครับกดปุ๊บก็จะโชว์ cruise control นะครับ คันนี้เลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น กว่า นะครับก็สังเกตหน้าปัดตัว Minor เนี่ยไฟมันก็จะหรี่เพิ่มได้อ่า หรี่สุดเลย มีเกจความร้อนนะครับรอบเครื่องยนต์ เพิ่มขึ้นมาอันนี้รถสตาร์ทนะครับ จอก็เปลี่ยนเป็นตัว Android เจ็ด นิ้วให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูพาดูนะครับ เราก็ถ่ายใส่กล้องมองหลังให้ ใช้งานได้เหมือนเดิม อันนี้ฝาท้ายมันเปิดอยู่ ถ้าปิดลงมาครับ ชัดเจนนะครับ นะครับเบาะก็สวยงามนะครับแผงประตูทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของ จอก็ต่อเข้าระบบวิทยุเข้าระบบนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวปุ่ม ยู เอส บี ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับก็สะดวกนะครับตัวนี้ มีสองพอร์ตนะครับ ยู เอส บี อ่ะเราก็ทำให้ลูกค้านะครับ ได้ลงตัวนะครับหนังเบาะแถวหลังก็ หุ้มใหม่นะหุ้มใหม่รอบคันตัว แผงประตูนะครับ ทั้งหมดเราก็เปลี่ยนเป็นหนังนะลองดูสังเกต สำหรับท่านลูกค้าที่ดูคลิปมาหลายๆคลิปก็ ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่าสนใจนะครับเราก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของตัวเครื่อง สามพัน สองจุดสี่ นะครับ Minor ไม่ Minor นะครับก็มีหมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ อ่าอยากได้แบบไหนจัดให้หมดนะครับไม่ใช่ว่า เราทำแค่ถอดระบบไฮบริดนะครับเราก็ยังรับทำในส่วนของตัวรถยนต์ตัวเดิมที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ อ่าซ่อมระบบไฮบริดครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเกียร์ระบบ เอ บี เอส ระบบอินเวอร์เตอร์ระบบแอร์นะครับ ช่วงล่าง ระบบเครื่องยนต์นะครับก็ service ได้หมดนะครับหรือจะยกเลิกถอด ได้นะครับแล้วแต่เลย ลูกค้าคันนี้ที่ยกเลิกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคันนี้อยู่สมุทรปราการนะครับบางบ่อเรา ลูกค้าดูจาก Facebook อย่างที่บอกนะครับให้เราไปนำรถมานะครับรถลูกค้าไม่ได้เป็นไรนะครับใช้งานได้ปกติขับได้ปกติเพียงแต่ว่า ลูกค้ามองว่าอยู่เขาอยู่ไกลก็คืออาจจะไม่สะดวกเวลามีปัญหาในเรื่องของ ระบบไฮบริดนะครับก็อยากจะถอดตัดสินใจถอดนะครับก็อันนี้ก็เราก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับ อยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมดนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับ เตรียมส่งนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับอู่ไฮบริดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ทางหน้าเพจ HybridCar ประเทศไทยนะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากจะให้เราบริการแบบไหนไปรับไปส่งมีรถ slide on นะครับ ก็ยินดีนะครับผมก็ผมอู้ HybridCar ก็ขอขอบคุณครับ